สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะอาบุ๋มแนะนำก่อนนะคะ
นี่ค่ะ บุ๋มแนะนำตัวนี้นะคะยูริไวท์เซรั่มตัวนี้ช่วย ลดสิวเนาะริ้วรอย แล้วก็กระชับรูขุมขน ใครที่รูขุมขนกว้างอ่ะ ตัวนี้เลย ดีมากๆเลยนะคะ
นี่ใช้อยู่
พี่ยุ้ยอ่ะ พี่ยุ้ยใช้อะไร
นี่ก็ใช้อยู่นะใช้ตัวนี้ค่ะสกาแคร์เอ็กเพรนะคะ
ใช้เหมือนกัน
จะช่วย ลดจุดด่างดำ รักษาฝ้าฝังลึก ใครไม่ฝังไม่ลึกก็ใช้ได้นะคะ <laughs> ราคา 390 บาท ตัวนี้จะช่วยรักษาฝ้าได้ดีมากๆเลยค่ะ เห็นผลภายใน 14 วันค่ะ
ถ้าใช้คู่กันได้ไหม
ใช้ได้แน่นอน ยิ่งใช้คู่กัน
ได้
เหมือนกับว่า จบปัญหาสิว จบปัญหาผิวทุกอย่างค่ะครอบคลุม
ใช่
ควบคุมหรือไง
ควบคุม
<laughs> ครอบคลุม
ได้ <laughs>
โอเคนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซื้อกับตัวแทนที่มีรหัสค่ะ